สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นะคะ ได้มานะคะอ่าชื่ออะไรนะคะชื่ออะไร
ไทยมงคล
โอพลายมงคลนะคะ เป็นนะคะ เรามาไม่เรามาไม่ถึงนะแม่ๆนะคะมัวแต่จอดเบรกอยู่นะคะ เรามาไม่ถึงนะคะแม่ๆนะคะพลายมงคลนะคะ ก็นะน้องได้นะคะ มีชื่อเป็นของตัวเองแล้วนะคะแม่ๆนะอื้ยอื้ยอื้ยนะคะค่ะนะคะ ก็นะคะนะคะแม่สายฟ้าก็นะ อยู่ยังมีความสุขนะคะ ก็วันนี้เป็นวันนะคะ เรียกขวัญลูกสาวนะเออลูกชายของนะคะแม่สายฟ้าเนาะค่ะเนาะก็ดีใจนะคะ กับน้องด้วยนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ๆก็ดีใจนะคะ กับน้องด้วยนะคะเนาะพี่พังสายฟ้านะคะมานะ ตั้งแต่นะคลอดนะคะแม่ควานก็ยังไม่เคยเข้ามาเลยนะคะแม่แม่ๆต้องให้น้องแข็งแรงจริงนะคะ ถึงได้มานะคะนะคะ สวัสดีทุกคนทุกๆท่านด้วยนะคะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะแม่แม่ๆนะคะ ในที่สุดเราได้ก็นะคะ มานะผูกแขนน้องนะคะ แล้วก็เรียกขวัญน้องแล้วนะคะเนาะก็นะคะ ดีใจกับคุณแม่รักนะคะ และดีใจกับพ่อควานด้วยนะคะนะคะ ถึงมาช้าแต่เรานะคะมีธุระธุรกิจหลายอย่างนะคะเนาะ <laughs> พันตัวเลยค่ะแม่แม่ <laughs> อ่าสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะพี่มงคลด้วยนะน้องมงคลนะคะ น้องได้ชื่อแล้วนะคะเนาะโอ้นะมาทักทายนะ ไม่ได้เรียกเลยนะ ตัวเองเขาไม่ได้เรียกกันนะ แต่ว่ามาทักทายเรานะคะเนาะก็นะคะหญิงนิ่มก็ดีใจมากๆเลยค่ะแม่ๆนะคะ เห็นนะน้องน้องลูกช้างนะก็มีความสุขนะคะหลายๆท่านเนาะนะคะ ก็นะดีใจมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ น้องก็มีความสุขเนาะนะคะ
นอนนี่ค่ะนี่นี่นอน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 นี่เข้านี่
นอนนี่นะ
ก็คือว่าจะสินอนของไหน เวลาห้องลูกกระโดดมาหามาเลย
นึกว่านอนในห้อง
เคยได้นอนในห้องเพียงบ้านไม่เคยได้นอนในห้อง
ผู้ใดแม่เขาติ
ยายรัดกับ
เขานอนนี่
นอนนี่
อืม นอนอยู่นี่ละ
ไม่ทันดังไฟถูก
ถุงไปเล่นนะเด้อถุงนั่นปิวอันนั้น
เออถึงแม่ซื้อไปหลาย
ปิวแล้วมันล่มเนาะ ไปเก็บออกเด้อถุงอ่ะนะถุง
พ่อดาวถุงพลาสติกฟิว
ที่น้องไปทางไหนแล้ว นั่นน่ะปิวเต็มเลยนั่นบ่ว่าแต่อิหยังดอก นะดีใจกับครอบครัวนะคะ <coughs> สุนัยวัสดุสาว นั่นนะกระดาษนั่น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 น้อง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 นั่นนั่นนั่นตัวน้อยๆนะ จ้าสวัสดีครับ ครับเฮ้ยอ่อนเนาะ
เนาะ
เพิ่นอ่อนเนาะขายาวแล้วเนาะ
น้อยขอยย่านสร้าง ยังบ่ได้
เงา คุณยายสัมภาษณ์หน่อยค่ะอยากได้ไหมคะ
อยากได้จ้า
อยากได้ใช่ไหมคะต้องต้องไปขยันทำงานนะคะไปทำการบ้านนะคะให้พ่อควานนะไปทำการบ้านเด้อนะคะ
จอย การบ้านคนสิได้ลูกสั่งนะนะ
ก็ แล้วแต่นะคะท่านจะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะเพราะเรานะคะพูดในสิ่งตรงข้ามนะคะ
อย่างไว้จอย
จากการบ้านของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะถ้าคุณยายอยากได้คุณยายก็ต้องไปทำการบ้านเอานะคะ
ทำแล้วไม่ได้มันก็มันมีวาสนาด้วย
มาวาสนาไม่ใครค่ะเข้าใครออกใครเด้อนะคะเนาะ
ทำการบ้านได้มันก็ไม่ได้เลย
เสร็จแน่จะคล้องมัน นะคะ วิวิ หญิงนิ่มเคยมีประสบการณ์ครั้งแรกนะคะแล้วก็มันก็เป็นประสบการณ์ที่นะคะหมดไปแล้วนะเหลือสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะเพราะว่าอยากได้อีกก็สงสัยจะต้องใช้เวลา นะคะกี่ปีแล้วเนี่ย นี่ก็เป็นคนทำคลอดให้นะคะหญิงนิ่มเหมือนกันนะคะแม่นอนนะคะไปนอนไปเฝ้านะจนลูกชายของหญิงนิ่มออกเหมือนกันนะคะแม่แม่นะตอนนี้มารับต่อนะออกอีเวนต์อีกนะคะ ควานนะคะพลายพลายอะไรนะ
ใช่ ใช่นะ
ของ ตะวันบ่
ฮะ
ตะวันบ่เลือกไอ้หมอ น้ำทิพย์
มีน้ำทิพย์น้องทวีโชค
พี่น้ำทิพย์นะคะนี่ก็เป็นพ่อควานนะคะของน้ำทิพย์ทวีโชคนะคะแม่แม่นะคะ ทำไมขนดกจังเลยนะคะขน ขนน้องดกมากๆเลยไม่น่านะคะอยู่นะคะนานจริงๆนะคะยอมยอมยอมรับนะคะว่าน้องอยู่นานมาก เออตีก้นเน เออตีก้นเน นะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะของน้องนะคะได้สู่ขวัญนะคะแล้วก็นะได้ชื่อใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ได้ชื่อได้ตั้งชื่อให้น้องนะคะเนาะ น้องก็น่ารักนะแม่ๆนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะนี่นะคะความน่ารักของน้อง นะคะ มงคลนะคะนะคะน้องได้ชื่อใหม่นะคะแม่ๆนะคะชื่อมงคลนะคะเนาะอุ้ยนะคะน้องน่ารักมากเลยแม่ๆค่ะอุ้ยนะคะ ครับ มงคลนะคะ น้องน้องน้องสัมสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะแม่นะคะ ครับ น่ารักมากๆเลยค่ะแม่แม่จ๋านะคะเอ้ยอยากตีกล้อง <laughs> ค่ะนะคะ เอ้ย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 นะคะ จุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยน่ารักน่ารักอ่ะน่ารักค่ะน่ารักค่ะ มาทันอยู่นะคะแม่แม่มาทันอยู่เด้อนะคะมาทันอยู่นะคะ ค่ะนะคะก็นะคะดีใจนะคะกับคุณแม่รักนะคะเนาะ แล้วก็นะคะ ป้าดาวด้วยนะคะเนาะ ได้นะคะสมาชิกอีกหนึ่งนะคะเนาะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่แม่ๆนะคะ จะได้นะไม่เหงาเนาะนะคะ เพราะนะคะทั้งสองท่านก็ยังไม่มีลูกนะคะเนาะก็นี่แหละค่ะคือตัวแทนของลูกนะคะ เพราะสองท่านแกอายุเยอะแล้วนะคะ อาจจะไม่มีลูกให้นะคะ ไม่สามารถที่จะมีลูกน้อยได้นะคะก็นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะคะของครอบครัวของ ของนะคะพังสายฟ้านะแม่ๆนะคะ ก็นะคะดีใจกับน้องด้วยนะคะเฝ้ามาตั้งนานผลสุดท้ายนะคะ สิ่งที่รอคอยก็ได้นะคะมา มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ๆนะคะ ตาเอนะคะ น้องอยากใส่ชุดบ่น้อง <laughs> น้องอยากใส่ชุดบ่ ป๊อปป๊อป ป๊อป สามท่องคือมีชาโดบ่ ฮะ ทันบ่ทันบ่ โอเคโอเคเข้าไปพอดีตอนเขาเปิดแล้วยังนะ เอานะตอนนี้นะคะเอาชุดมาเล่นแล้วนะคะ <laughs>
มันเอาชุดไปเล่นถ้ามาเห็นมันขาดมาแล้ว
เอาชุดมาเล่นนะคะ ต้องให้แม่เขาตีนะคะ
อุ้ยมองนั้นนะมองเอง
แล้วเราไปที่
ให้ หัวใจเห็น
<laughs> จ้านะคะ ยี่ยี่ยี่มงคลยี่ นะ เนี่ยเป็นกำไรนะคะเนี่ยค่ะพี่พี่ประเพณีนะคะแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะแม่เนี่ยเรียกสู่ขวัญนะเขามีทองนะคะ ทองก็ได้นะมาทันตอยนี่ทองก็ได้นี่ตอยบืนนะเด้อทองนี่ หลวงปู่รอดนะคะ เราเก็บได้ทองหลวงปู่รอดนะคะเนาะไอ้เหี้ย กำไรนะคะเป็นกำไรนะแม่ อืมดูความน่ารักของนะคะน้องมงคลนะคะแม่แม่ เออเออ เออเออ อู้เสียงนั่นไปใต้จูนั่นน่ะละไว้ เสียง อือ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  ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับนะคะหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะแม่ๆนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็มาเป็นนะคะ แขกรับเชิญนะคะ ที่มาสู่ขวัญน้องนะ มงคลนะคะเนาะน้องก็ได้ชื่อนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็ดีใจนะคะ ที่น้องนะคะ แข็งแรงขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นที่รักของแม่รักเนาะนะคะ เป็นที่รักของแม่รักแล้วก็พี่นะคะพังสายฟ้าด้วยนะคะเนาะนะคะ ค่ะนะคะนะคะ วันนี้ก็นะคะ หญิงนิ่มก็ได้นะคะมานะคะทำคลิปดีๆนะคะ ให้กับน้องนะคะ นะ ขอบคุณพ่อ <laughs> ยังได้กับเขาอยู่ที่ <laughs> ขอบคุณค่ะนี่นะคะ แม่ควานนะคะให้ สิ่งสำคัญนะคะ ให้กับนะแม่ควานขอบพระคุณแม่รักค่ะนะคะ เป็นลกช้างนะคะของแม่รักเองเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะ คุณแม่รักนะคุณป้าดาวด้วยนะคะเนาะนะคะ ที่นะคะ มอบ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือนะสิ่งสำคัญนะคะให้กับนะเรานะคะ ขอบพระคุณจ้านะคะ
โดยเด้อคุณแม่คุณด้วย
โดย ค่ะนะคะ วันนี้นะคะหญิงนิ่มต้องขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปจ้าอย่าลืมนะคะกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ